เมื่อเราหิวข้าว ใครก็ได้ที่ทำกับข้าวกับปลาให้เรากิน เราสามารถกินอิ่มได้ ก็เหมือนกับการ ที่เราจะประพฤติปฏิบัติธรรม เราต้องทำเอง ไปอาศัยคนอื่น ทำแทนให้เรานั้น ย่อมไม่เกิดผลประโยชน์อะไรขึ้นมา เพราะมันไม่เหมือนกับข้าว เพราะกับข้าวกับปลา ถ้าเรามีแม่บ้าน หรือเราไปซื้อเขากิน ก็ย่อม เลือกกินอาหารเหล่านั้นได้ แต่ธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตัว และเป็นสิ่งที่เราต้องประพฤติ ปฏิบัติด้วยตัวเราเอง ถ้าเราไม่ประพฤติ ไม่ปฏิบัติด้วยตัวเราเอง เราก็จะไม่รู้ รสชาติของธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมา สัมพุทธเจ้าเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ธรรมะอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเอากาย เอาวาจา เอาใจ เข้าไปประพฤติ เข้าไปปฏิบัติ เราย่อมได้เห็นธรรมนั้น และเราได้รู้รสชาติ ของธรรมเหล่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว การประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสรู้ เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงปฏิบัติเอง เมื่อพระองค์ทรงปฏิบัติเองแล้ว พระองค์ก็ได้สั่งสอน ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้ประพฤติ ได้ปฏิบัติตาม สัตว์โลกทั้งหลาย ที่ได้ประพฤติ ปฏิบัติตาม ธรรมะ ที่พระองค์ทรงรู้แจ้งแทงตลอดแล้ว บุคคลนั้น ก็เข้าถึง อมตะธรรม คือพระนิพพาน ตามคำสอน ขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้พวกเราจงถาม ใจเราเองว่า ทุกวันนี้ เราได้มีสติสัมปชัญญะ มีความคิด มีความรู้ เท่าทันอารมณ์ ที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่า วันนี้ เราได้ประพฤติ เราได้ปฏิบัติ เจริญกรรมฐาน สวดมนต์ให้ทาน บ้างหรือยัง เราไม่ต้องไปถามใคร เราถามตัวเราเองนี่แหละ และก็ขอให้เราตอบ ตัวเราเองให้ได้ ว่าวันนี้ เราได้ทำดีแล้วหรือยัง และขอให้เราจงพิจารณาว่า ผลของการทำดีนั้น คืออะไร ถ้าจะตอบแทนพวกเราทุกคนว่า ผลจากการทำดีนั้น ก็คือความสุข มันผิดกับผลแห่งการทำชั่ว เพราะผลแห่งการทำชั่วนั้น มันก็คือความทุกข์ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอให้เรานั้น จงเลือกเอาธรรมะ ข้อหนึ่งข้อใดก็ได้ เอาเข้ามาประพฤติ เอาเข้ามาปฏิบัติ เพื่อให้รู้แจ้งแห่งปัญญา ด้วยตัวของเราเอง